สวัสดีครับ DIY Channel ครับ วันนี้ไพรัชส่งไทยมาส่งที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่คืออีกหลังหนึ่งครับที่สวยจริงๆท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ฮะตอนนี้กำลังลงสีแล้วนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายไป 3 คลิปแล้วนะครับเชิญชวนเลยครับ คนไหนคิดจะซื้อบ้านทรงไทยกวาดเลยนะครับนี่ฮะมีการแกะสลักลวดลายอันนี้ช่องสำรองนะนี่ช่องสำรองช่อง DIY Channel นะครับนี่โอ้โหดูบรรยากาศท่านผู้ชม 216 ตารางเมตร ดูบรรยากาศทรงไทยหลังนี้นะครับ อันนี้ช่องสำรองนะครับ DIY Channel ยอดติดตามไม่ถึงหมื่นนะฮะแต่ว่าลงไปด้วยนะครับเผื่อคนไหนขี่มาเห็นมาเจอก็ให้รู้ว่าทรงไทยหลังนี้นี่สุดยอดจริง ๆ นะครับ 216 ตารางเมตร มีศาลาหนึ่งหลังมีห้องนอนและห้องน้ำฝั่งขวาหนึ่งหลังฝั่งซ้ายอีกหนึ่งหลัง และตรงข้างหลังที่ขวางหน้าบ้านเนี่ยก็ ขวางหลังบ้านเนี่ยก็อีกหลังหนึ่งเป็นห้องรับแขกนะครับ ส่วนนู้นก็เป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมนะฮะ สรุปเลยนะครับหนึ่งซุ้มหมอนกหนึ่งศาลาหนึ่งห้องรับแขก มีสามห้องน้ำมีสองห้องนอนนะครับท่านผู้ชมหนึ่งห้องรับแขกใหญ่นะท่านผู้ชมทรง ไทย หางแมว ทรงไทยเรือนหมู่หลังนี้อยู่ที่เขาค้อครับท่านผู้ชมนี่ทรงทีทรงบ่อยนี่ผมหมุนให้ดูนะ ว่าบรรยากาศมันให้จริง ๆ นะท่านผู้ชม โอเคนะครับ DIY Channel แกะสลักลวดลายอย่างนี้สวย นะครับ โอเคนะ นี่น้องก็จะลงสีลงสีเลยท่าน ฝนจะตก ลงเงาลงเงาเลย โอเคครับ ช่างสีก็โอ้โห ลงเงาจะไม่ใช่ลงสีใช่ไหม สีลงแล้วใช่ไหม นี่ ตอนนี้ก็ลงเงาครับท่านผู้ชมนี่นะฮะโอเคนะฮะนี่ถ่ายแบบเบิร์ดเบิร์ดเลยนะ ช่องนี้นะฮะ ก็ไปดูช่องใหญ่นะไทยไทม์ Channel นะ ช่องนี้ DIY ครับ ช่องนี้ DIY Channel นะฮะ นี่ฐานล่างนะท่านผู้ชมนะฮะเสาใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ตัดต่อไม่ไหวท่านผู้ชม ตัดต่อไม่ไหวก็ใช้แบบ real time นะก็ถ่ายให้เห็นทุกมุมทุกพื้นที่นะครับ ความสูงนี่3เมตร25เซนนะครับใต้ถุนนะฮะ เสาเป็นเสาคอนกรีต แล้วก็เอาไม้สักมาหุ้มนะฮะ ฝ้าเพดานเป็นตีการตีให้เรียบร้อยเลยนะฮะใต้ถุนบ้านนะครับส่วนจะใช้สอยยังไงก็แล้วแต่นะครับดัดแปลงเป็นตู้กระจกก็ได้นะครับ นี่ นะฮะบันไดทางขึ้นนี่กว้าง 2 เมตรนะครับ บันไดนี่มี 2 ช่วงนะครับ ช่วงละ 11 ขั้นบันไดมีบางขั้นด้วย DIY Channel ครับ อันนี้ไปก่อนครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ